หุ้น snnp เตรียมเข้าตลาดน่าลงทุนไหม เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ สวัสดี Investor ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DEKFIN Financial Talk รายการด้านการเงินที่จะจับหุ้นมานั่งเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้หุ้น snnp เนี่ยตัวธุรกิจที่เขาทำก็คือขายเกี่ยวกับพวกขนมขบเคี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ สำหรับตัวสินค้าของเขานะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เดินเซเว่นนะครับ หรือตัวซูเปอร์มาร์เก็ตก็ตามเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะครับ อย่างเจเล่นะครับเบนโตะนะครับช็อกกี้โลตัสแล้วก็บิสกิตพวกนี้ครับ มีเมจิกฟาร์มครับ ก็คือเกี่ยวพวกกับเอ่อพวกเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำเฉาก๊วยพวกนี้นะครับ แล้วก็มีตัวตัวเครื่องดื่มที่เป็นวิตามินอีกด้วยนะครับ ซึ่งหน้าเว็บนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับ แต่จากที่เราเห็นพวกนี้เนี่ยเราก็รู้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่า product ของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในตลาดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวธุรกิจของเขาเนี่ยไม่ได้ ผูกกับตลาดไทยอย่างเดียวนะครับ เขามีการไปตั้งโรงงานที่ต่างประเทศด้วย ซึ่งการตั้งโรงงานที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะช่วยเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าที่มีประสิทธิภาพกว่าการที่ตั้งศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็เอาเงินทุนเนี่ยไปลงทุนสร้างโรงงานที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดยใช้ product อย่างเจเล่เบนโตะและโลตัสเนี่ยไปเจาะตลาดที่ประเทศนั้น ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวประเทศเวียดนามเนี่ยมันมีต้นทุนของวัตถุดิบที่ต่ำนะครับ แสดงว่าเขาจะลดต้นทุนในการผลิตลงไปได้ แล้วก็ในเรื่องของอัตราการเติบโตของ จี ดี พี เวียดนามเนี่ยผมเห็นว่ามีอัตราการเติบโตที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแสดงว่าตลาดเวียดนามเนี่ยก็จะมีการขยายตัวที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่ลงทุนใน snnp แน่นอนเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปศึกษาเรื่องของ เอ่อพฤติกรรมผู้บริโภคเพิ่มเติมนะครับ ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคของเวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะ อย่างสองบริษัทใหญ่ๆ อย่าง McDonald's แล้วก็ เค เอฟ ซี เนี่ยก็ไม่สามารถเจาะตลาดเวียดนามได้นะครับ เราก็ต้องไปทำการบ้านตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของ ipo นะครับ แล้วก็งบการเงินของบริษัทว่าตัวบริษัทในด้านในอ่ะสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับข้อมูล ipo ของ snnp นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลย นะครับจำนวนหุ้นที่ ipo ครับคือ สองร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นนะครับ รวมกับหุ้นเก่าแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น เก้าร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะครับ คือ สองร้อยสี่สิบ ก็จะคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะครับ ราคา ipo อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ถึง เก้าจุดสอง บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาจะขายในราคานี้อยู่แล้วแหละนะครับ ราคาพานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาทต่อหุ้นนะครับ รวมเป็นเงิน หลังจากที่ขายแก่ผู้ลงทุนเนี่ยก็จะได้เงินไป สองพันแปดสิบแปด ถึง สองพันสองร้อยแปด ล้านบาทนะครับ เปิดจองในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมปี หกสี่ และประกาศราคาสุดท้ายนะครับ คือราคาที่ขายเนี่ยวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี หกสี่ นะครับ ช่องทางจำหน่ายครับอ่าตามนี้เลยนะ ใครไม่ทันก็พอสไว้ได้นะครับ อ่าต่อมาคือสิ่งน่าสนใจครับ จากการ ไอ พี โอ เนี่ยเขาจะเอาเงินลงทุนของท่านไปทำอะไรบ้างครับ ส่วนแรกครับคือลงทุนในเวียดนามนะครับ หกสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท สองครับคือเอาไปจ่ายหนี้คืนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน สามสิบถึงสองร้อย ล้านบาท ซึ่งผมก็สรุปเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆนะครับ ให้ดูทางด้านนี้เลยนะครับ โดยสรุปเนี่ยก็คือถ้าคุณเอาเงินไปให้เขาเนี่ย เขาก็จะเอาเงินของคุณเนี่ยไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยอย่างมากเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาไปจ่ายหนี้ที่เขาเคยก่อไว้เนี่ย แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เป็นเงินเงินทุนหมุนเวียนก็คือประมาณ หนึ่งถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับว่าโอ้โหหุ้นตัวนี้ไม่น่าสนใจละ เอาเงินของผมเนี่ยไปจ่ายหนี้คืนถึงโอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย คือถ้าดูคลิปนี้ต่อนะครับ ในส่วนถัดๆไปที่ผมจะพาไปดูในส่วนงบการเงินเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมเขาต้องเอาไปจ่ายหนี้คืน ทำไมต้องใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันต่อนะครับสำหรับตารางนี้นะก็เป็น balance sheet นะครับที่ผมไปสรุปมาจากตัวงบที่เขาไปรายงานต่อกลต.นะครับ สังเกตที่สินทรัพย์ก่อนนะ สินทรัพย์เนี่ยในปี หกหนึ่ง นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านนะ มาปี หกสี่ นี่ก็เพิ่มขึ้นมาแค่ สองร้อย ล้านบาทเองนะครับ ซึ่งสินทรัพย์รวมทั้งหมดนี้นะครับ เรามาดูที่สินทรัพย์หมุนเวียนกันก่อน สินทรัพย์หมุนเวียนนี่ อยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เกือบเกือบครึ่งนะครับ ถามว่าทำไมเยอะ เพราะว่าด้วยธรรมชาติตัวธุรกิจเขาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ขายพวกสินค้าถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเขาต้องมีการสต็อกพวกสินค้าคงคลัง ก็ทำให้ตัวสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมันสูงเกือบเกือบครึ่งของตัวสินทรัพย์ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งที่เหลือก็เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนไปนะครับ ต่อมาครับส่วนของทุนที่เขามาลงทุนในสินทรัพย์เนี่ย ถ้าดูที่หนี้สินนะครับ น่าสนใจครับตรงนี้ ปี หกหนึ่ง นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสี่ ถามว่าลดลงมาแล้วแต่ว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถือว่ายังเยอะอยู่นะครับ ถ้าคุณมาดูส่วนของทุนเนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะปี หกหนึ่ง พอปี หกสี่ เนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาเป็น สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เห็นไหมครับมันห่างกันเยอะมากเลย แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เปอร์เซ็นต์นี้เทียบต่อตัวสินทรัพย์รวมนะครับ ทุกอย่างเทียบต่อสินทรัพย์รวมหมดนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับในส่วนของหนี้สินของบริษัทนะ แล้วก็ถ้าคุณมาดูสินทรัพย์หมุนเวียนกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ปี หกสี่ เนี่ย สินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์รวมนะครับ แต่ถ้าดูที่หนี้สินหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหกจุดเเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมีสินทรัพย์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็มีหนี้สินหมุนเวียน หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะขาดสภาพคล่องสูงนะครับ เพราะว่าตัวสินทรัพย์เนี่ยมันน้อยกว่าตัวหนี้สินหมุนเวียนนะถ้าเกิดบริหารไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่สามารถชำระหนี้ ได้นะครับ ซึ่งผมก็มาสรุปเป็นอัตราส่วนด้านล่างนะคืออัตราส่วนสภาพคล่องปีหกสี่เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง เท่าก็นับว่าน้อยนะครับ แล้วก็หนี้สินต่อทุนปีหกสี่นะครับ อยู่ที่ สี่จุดแปดแปด เท่า ถ้าคุณดูคลิปบ้านปูนะครับ ตัวหนี้สินต่อทุนบ้านปูเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเท่ากว่าผมบอกว่าเยอะ แต่ว่าของ snnp เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด เท่านี่ถือว่าเยอะมากแล้วกันนะครับเยอะมาก แล้วก็กำไรสะสมปีหกสี่อยู่ที่ สามร้อยจุดห้า ล้านบาทก็ประมาณครึ่งหนึ่งของทุนนะครับอันนี้ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่ที่น่าเป็นห่วงคือสองจุดนี้ครับคือสภาพคล่องกับหนี้สินต่อทุนที่ เอ่อค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปด้านบนนิดนึง ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับที่ผมบอกว่าเงินทุนของท่านเนี่ยเขาจะนำไปชำระหนี้คืนแล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า balance sheet เนี่ย เหมือนเป็นการจัดทัพในการรบของบริษัทนะครับซึ่งเงินทุนของท่านเนี่ยเขาจะเอามาแก้ปัญหาในสองส่วนนี้ที่เป็นจุดอ่อนของทัพของเขานะครับก็คือในเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็เรื่องของตัวหนี้สิน ซึ่งหลังจากที่เขาเอาเงินทุนของท่านเนี่ยมาชำระตามที่เขาบอกเนี่ยผมก็ไปคำนวณหนี้สินต่อทุน เป็นอัตราส่วนใหม่นะ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่าก็ถือว่าน้อยเลยนะครับถ้าประมาณเนี้ยนะ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับน้อยลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงบกำไรขาดทุนกันบ้าง อยากให้ทุกคนดูทีละคอลัมน์นะครับในส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ้นปีหกหนึ่งนะครับสิ้นปีหกสองสิ้นปีหกสามนะครับส่วนสองคอลัมน์หลังนะครับก็จะเป็นไตรมาสหนึ่งปีหกสามแล้วก็ไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนของ performance อดีตก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูในปัจจุบันนะคือไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ ในส่วนของรายได้จากการขายนะในปีหกหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทนะครับพอปีหกสองปีหกสามเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวรายได้จากการขายเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องเลยเห็นไหมครับในปีหกสามเนี่ยผมเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องโควิดนะครับแต่ว่าปีหกสองมันก็ลดลงมาเห็นไหมครับซึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของต้นทุนขายนะครับ ซึ่งต้นทุนขายเนี่ยมันก็คือในส่วนของเอ่อต้นทุนในการผลิตสินค้าของเขานะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะ ผันแปรไปตามยอดขายนะครับซึ่งยอดขายของเขาเนี่ย ลดลงต่อเนื่องเห็นไหมครับต้นทุนขายของเขาก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับจาก สามพันหกร้อย เหลือ สามพันสองร้อย ในปีหกสามนะครับกำไรขั้นต้นก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราต้องดูที่ตัวนี้ครับก็คือกำไรขั้นต้นต่อ ยอดขายนะครับก็คือ gross profit margin เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาตลอดเลยนะครับซึ่งผมก็ไปเทียบกับตัวคู่แข่งของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของธุรกิจของเขานะครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีต่อยอดขายนะครับก็คือตัว อี บิท margin เนี่ยนะครับ สังเกตว่า อี บิท Margin เนี่ยนะครับก็ลดลงต่อเนื่องเลยครับ ปี หกสิบเอ็ด ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบสอง หรือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสิบสาม นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันเกิดจากตัวรายได้จากการขายที่ลดลงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะทวีความรุนแรงที่ทำให้มันลดลงหนักกว่าเดิมเนี่ยครับเหลือ สามจุดเก้า เองเนี่ยก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขายแล้วก็บริหารนะครับ สังเกตว่าปี หกสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พอปี หกสิบสอง ขึ้นมาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะครับ แล้วปี หกสิบสาม เนี่ยขึ้นมาที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือต้นทุนเขาสูงขึ้นนะครับในการขายบริหารเนี่ยมันก็ทำให้ตัว อี บิท Margin เขาเนี่ยลดลงมานะครับเหลือแค่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในปี หกสิบสาม นะครับ ซึ่งพอหักดอกเบี้ยหักภาษีแล้วเนี่ยก็อยู่เป็นกำไรสุทธินะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูในตัวของกำไรสุทธิต่อยอดขายนะครับ หรือเราเรียกกันว่า net profit margin นะครับ net profit margin เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี หกสิบเอ็ด นะครับ พอปี หกสิบสอง อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ อ่ะคุณคุณมียอดขายขายของได้ร้อยหนึ่งนะครับ เอ่อกำไรเหลือแค่ หนึ่งจุดแปด บาท หนึ่งจุดเจ็ด บาทเท่านั้นเองเนี่ย มันก็ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว net profit margin ของเขาเนะ่ะ แต่ถ้ามาดูในส่วนของปีล่าสุดนะครับ คือไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ เนี่ยนะครับ เออสังเกตได้ว่าตัว รายได้เนี่ยจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา คือกำไรจากการสูญเสียการควบคุมในบริษัทย่อยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมคาดการณ์เนี่ยก็คือเขาไปขายหุ้นในบริษัทย่อย แล้วก็ได้เงินมาเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะตัดออกทีหลังนะ เพราะว่ามันไม่ได้วัดตัว performance ในการดำเนินงานของกิจการจริงๆนะครับ คือมันไม่เกิดทุกปีแน่นอนถูกไหมครับ บริษัทเขาจะขายบริษัทหุ้นบริษัทย่อยออกไปทุกปีเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะอดีตเนี่ยมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเห็นไหมครับ มันมีเพิ่งมาปีในปีหกเพิ่งมีในปี หกสี่ นะครับ แล้วก็ตัว gross profit margin เนี่ยนะครับสูงขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอดีตที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอ่ะอันนี้นับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่บริษัทเนี่ยสามารถลดต้นทุนขายตรงนี้ลงไปได้นะครับ อ่าต่อมาครับในส่วนของ อี บิท margin นะครับก็อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับอดีตที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่าซึ่งมันก็เกิดจากการที่ตัวค่าใช้จ่ายในการขายบริหารของเขาเนี่ย ลดลงนะครับเหลือ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอดีตที่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็ประมาณพอๆกับปี หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีในเรื่องของตัวเนี่ยนะครับซึ่ง เอ่อผมยังไม่ตัดออกนะครับในส่วนของตัว อี บิท margin เนี่ยนะครับ ก็ทำให้มันยังวัด performance ของบริษัทไม่ได้มากเท่าไหร่นะซึ่งผมจะไปตัดออกในส่วนของ ตัว กำไรสุทธินะครับ อ่าหลังจากหักดอกเบี้ยจ่ายภาษีไปแล้วนะครับ ก็เหลือกำไรสุทธิ อ่า net profit margin นะครับที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็สูงกว่าอดีตถูกไหมครับ อ่า แต่แน่นอนครับมันมาจากตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็หักออกไปนะครับ ก็เหลือเป็นกำไรสุทธิที่ สี่สิบสามจุดห้า ล้านบาทนะครับ คิดเป็น net profit margin ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้น่าจะเทียบได้แล้วนะครับ เทียบกับตัวในอดีตได้แล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นจากการที่ตัว เอ่อ เนี่ยนะครับ ต้นทุนขายเนี่ยเขาสามารถบริหารต้นทุนขายที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของค่าใช้จ่ายการขายบริหารเนี่ยเขาสามารถลดต้นทุนให้ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตัว net profit margin เนี่ยสูงขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับปี หกสิบเอ็ด ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ แต่ถามว่ามันก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ จากอดีตที่อยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไปคำนวณมาให้นะครับ ในส่วนของกำไรต่อหุ้น นะครับ เดิมทีเนี่ยงบการเงินของบริษัทเขาเนี่ยมันเป็นกำไรต่อหุ้นต่อจำนวนหุ้นที่เป็นฐานเก่าคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไปคิดมาใหม่เป็น เก้าร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะครับ มาให้สำหรับใครที่อยากใช้ตัวเลขตรงนี้ไปคำนวณอะไรต่อก็สามารถพอสแล้วก็ดูได้เลยนะครับ อ่ะมาดูที่ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี สองตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นวัดโมเมนตัมในการทำกำไรของบริษัทนะครับ ก็ ซึ่ง อาร์ โอ เอ เนี่ยครับก็อยู่ที่ หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ คือลดลงเรื่อยๆตามตัวกำไรสุทธิเขาที่ลดลงนะครับ ส่วน อาร์ โอ อี นะครับ ในปีแรกที่สูงเนี่ย เพราะว่าตัว ส่วนของทุนเขาน้อยนะครับ มันก็ทำให้ เอ่อ อาร์ โอ อี เนี่ยสูง แล้วก็กำไรของเขาเนี่ยสูงนะครับ ถึงมันเลยเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอมาปี หกสอง หกสาม เนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ สัญญาณแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ที่ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี มันลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูในปี หกสี่ ที่ว่าตัวบริษัทเนี่ยจะสามารถ สูงขึ้นได้หรือเปล่านะครับ จากการที่เขาเอาเงินลงทุนของเราเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ไปชำระหนี้ ซึ่งการชำระหนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวค่าใช้จ่ายเรื่องของดอกเบี้ยมันลดลงนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของ net profit margin เนี่ยมันสูงขึ้นได้นะครับ แต่มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าบริษัทเนี่ยเขาสามารถ สร้างยอดขายลดต้นทุนอะไรต่างๆ ในส่วนของต้นทุนขายอะไรพวกนี้ได้มากขนาดไหนด้วยนะครับ ต่อมาครับอยากให้ทุกคนมาดูในเรื่องของ พี อี ของหุ้นตัวนี้กันบ้างนะครับ โดยเอกสารตัวนี้ผมก็ดึงมาจากในส่วนของที่เขาไปรายงานต่อกลต.นะครับ เอ่อ เขาใช้การคำนวณนี้ครับ ก็คือราคาเสนอขายที่ แปดจุดเจ็ด ถึง เก้าจุดสอง บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็นำกำไรเนี่ยในส่วนของ สิบสอง เดือนย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสที่สองของปี หกสาม นะครับ มาถึงไตรมาสที่หนึ่งของปี หกสี่ นะครับ ซึ่งรวมอ่ะเขาก็คำนวณมาให้ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญฐานใหม่ครับ คือ เก้าร้อยหกสิบ ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งมันได้กำไร สุทธิต่อหุ้นหรือ earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งคิดเป็น พี อี นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ถึง แปดสิบสามจุดสอง เท่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ของบริษัทของเขานะ แล้วเขาก็มีการนำไปเปรียบเทียบกับตัว ธุรกิจคู่แข่งของเขานะครับ ก็คือบริษัทเหล่านี้นะครับ อ่ะ ดูชื่อเอานะครับ <laughs> อ่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างเขาทำตารางเปรียบเทียบไว้อยู่ครับ สังเกตครับว่าตัว พี อี คู่แข่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สี่สิบสามจุดหก นะครับ มันก็ต่ำกว่าเขาถูกไหมครับ เนี่ยครับ สิบเก้าจุดสอง สิบสามจุดสาม เองนะครับ ซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ แสดงว่าแบบนี้เนี่ยราคา ไอ พี โอ ที่ เก้าจุดสอง บาทต่อหุ้นเนี่ย อาจจะนับว่าแพง นะครับ เพราะว่า พี อี สูงถึง แปดสิบสามจุดสอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยก็อยู่ที่ โอ้โห ระดับ สามสิบสี่สิบ เท่านั้นเอง อ่ะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ถือว่าราคา ไอ พี โอ เนี่ยแพงนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าอนาคตเนี่ยตัวบริษัทจะสามารถทำกำไร แล้วก็ทำให้ตัวค่า พี อี ของเขาต่ำลงได้หรือไม่นะครับ หรือเปิดตลาดมาอาจจะต่ำกว่า เอ่อ ต่ำกว่าราคา ไอ พี โอ ก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เราต้องไปติดตามกันในตลาดเอานะฮะ ซึ่ง อ่า เขาบอกว่า พี อี ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นวัดจากอดีตเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันวัดจากคนละช่วงเวลานะครับ เพราะว่าตัวคู่แข่งของเขาเนี่ยวัดจากในช่วงของ เอ่อ สาม ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสาม ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน มิถุนายน หกสี่ นะครับ ซึ่งมันเป็นคนละช่วงกันนะครับ อืม มันก็อาจจะเทียบกันยากนิดนึง แต่ว่ามันก็พอเป็น reference ได้อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะบอกว่าตัวหุ้น snnp ราคานี้มันจะแพงไปหน่อยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็ จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ก็ผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ คือเขาบอกไว้ว่า เอ่อ เขาจ่ายปันผลประมาณ ไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับ สมมุติได้เงินมาร้อยหนึ่งเนี่ย เขาจ่ายปันผลให้คุณ หกสิบ บาทนะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาเอาไปลงทุนต่อ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย อันนี้สไตล์ของผมคือการลงทุนที่ผมจะชอบเน้นหุ้นที่จ่ายปันผลน้อยๆนะครับ เพราะผมชอบให้เขาเอาเงินไปลงทุนต่ออะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบในส่วนของ เอ่อ บริษัทเนี่ย เอากำไรเนี่ยมาจ่ายปันผลให้คุณเกินกว่าครึ่งเนี่ยก็โอเคนะครับ สำหรับหุ้น snnp นะครับ สำหรับหุ้น snnp เนี่ยผมมองเป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตจากการที่ขยายการลงทุนไปในตลาดต่างประเทศนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็เราเอาข้อมูลมาแชร์ให้ฟังนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ยังไม่โอเคเนี่ยก็เอาเงินลงทุนเนี่ยไปลงทุนหุ้นตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าหุ้นตัวนี้โอเคแล้ว อยากที่จะลงทุนเพื่อที่คาดหวังผลตอบแทนในอนาคตที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ เอ ไปรอตลาดหุ้นเอานะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เสนอขายที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถจองได้นะครับ เหมือนกับ โอ อาร์ หรือตัวติดล้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปซื้อในการเทรดวันแรกในตลาดหุ้นเอานะครับ แต่ผมขอแนะนำในเรื่องของการเทรดวันแรกก่อนนะครับ คือถ้าใครสายซิ่งนะครับ ชอบความเร็วชอบความแรงเนี่ยนะครับ ก็ เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจริงนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นระยะยาวเนี่ยนะครับ ผมก็อยากให้รอไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่า ไอ พี โอ สมัยนี้ครับ แน่นอนว่ามันมีวอลลุ่มเข้ากระจายนะครับ วันที่เทรดวันแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะซิ่ง มันก็อาจจะลากเราไปติดดอยได้ครับ เพราะงั้นรอมันนิ่งก่อนดีกว่านะครับ เราค่อยเข้านะครับ หรือรอให้มันอยู่ในราคาที่เหมาะสมของท่านก่อนนะครับ เราค่อยเข้านะครับ ก็จะดีกว่านะครับ อ่า เอาละครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะลงในอีก สอง สัปดาห์ถัดไปนะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยผมติดธุระนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ